สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเนาะทุกคนนี่ก็คือเห็ดเนาะ เห็ดคันตะแลนขาส้มที่ไปเก็บตอนว่างช่วงหน้าร้อนเนาะทุกคน ที่ว่าเยอะๆนะทุกคนที่ว่าลงคลิปไปก่อนหน้านี้ เยอะมากจริงๆ คือเข้าป่าไปพี่น้องเอ้ยหลาย เป็นป่าเป็นป่าเลือกเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆเด้ทุกคน อันนี้กะไคซ่าเก็บมาแล้วกะ เอามาลวกแช่แข็งไว้ถ้ากินน้ำหิมะเนาะหน้าหิมะทุกคนหน้าหิมะไปเก็บบ่ได้ในป่า ตอนมื้อนี้ก็ว่าสิเอามาผัดกะเพราเนาะทุกคน ก็เอามาละลายก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะนี่ ดอกใหญ่ๆเอฟๆเลยทุกคนเอ้ย แซ่บเห็ดนี่จ้ะผัดกะเพราแซ่บแซ่บ ผัดใส่ขิงก็แซ่บ ผัดตะเพิ่นก็แซ่บเดะบ่ต้องใส่หมูใส่ไก่ ผัดตะเพิ่นนี่ก็แซ่บแซ่บมันหยำกรุบกรุบดีดีพี่น้อง อยากให้ได้ชิมนำเด้ แนะนำเด้อจ้ะแต่ว่า อั่นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะทุกคนก็จะรู้วิธีถนอมอาหารไว้กินนำ อั่นช่วงหน้าหิมะเนาะทุกคนก็พากันไปเก็บจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เก็บมาแล้วก็เอามาลวกใส่ตู้แข็งไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาผัดกะเพราเนาะจ้ะ ผัดไปให้น้ำเพิ่นแห้งเนาะพี่น้อง ให้น้ำแห้งแล้วจั่ง ใส่น้ำมันลงไปเนาะพี่น้องเนาะ กับใส่อั่นบักพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้เนาะ มื้อนี้ก็จะผัดแบบว่าผัดคือคือผัดกะเพราล่ะจ้ะแต่ว่าบ่มีใบกะเพรา <laughs> เอาแต่บักพริกกับกระเทียมเนาะจ้ะใส่น้ำมันหอยแล้วก็ อั่นผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลหยอดนิดนึงก็โอเคแล้วจ้ะ ก็ผัดน้ำแห้งแล้วเนาะจ้ะ ก็ตอนนี้ก็ใส่ น้ำมันลงไปแล้วจ้ะ ก็จะใส่พริกเนาะจ้ะ ผัดบ้านๆจ้ะ ไคซ่าก็กินบักพริกหลายบ่ได้ดอกจ้ะกินเผ็ดบ่ค่อยได้ก็ใส่ ใส่นิดหน่อย ผัดต่อไปให้หอมจักหน่อยเนาะทุกคน สีสัน แซ่บอันนี้ของโปรดไคซ่าเลยล่ะจ้ะ กินกับข้าวแซ่บบ่ต้องกินเนื้อกินหยังก็คือ มังสวิรัติ แซ่บ อร่อย ออนซอนค่ะเสียดายแต่ที่แบบป่าอยู่ไกลเนาะพี่น้อง ป่าต้องขับป่าป่าเห็ดนี่นะเพราะว่าไคซ่าอยู่สต็อกโฮล์มเนาะ อยู่ในสต็อกโฮล์มแล้วก็ต้องออกไปป่าที่หนึ่งกะ อย่างป่าเก็บเห็ดเผิ้งหวานกะ ไปขับรถไปสี่สิบนาทีเด้พี่น้อง บัดนี้ป่าเก็บเห็ดนี่นะจ๊ะไปขับไปสองชั่วโมง มันก็อาจสิมีป่าอื่นที่อยู่ไกลอยู่แต่ว่าเราบ่รู้จักเนาะ ก็ไปป่านี่ก็คือเป็นญาติของแฟนเนาะจ้ะ หลายอีหลีเข้าไปนี่อู้ย ย่างไปไสก็มีแต่เห็ดแนวนี้ ก็จนต้องแบบว่าบอกลาป่าอยู่นี่ละเด้อเห็ด <laughs> เอากลับมาบ่หมดแหมพี่น้องหลายอีหลี เดี๋ยวต่อเริ่มได้ที่แล้วก็สิเอาน้ำมันหอยมาใส่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ปรุงเครื่องใส่น้ำมันหอยใส่ผงปรุงรสใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งแหละเนาะพี่น้องผัดแห้งๆแบบนี้ละจ้ะ แซ่บอีหลีก็ได้ที่แล้วก็ จะไปเสิร์ฟกินกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ